กราบสวยๆอีกตามเคย สาวพม่าสำนึกผิดแล้ว ออกมาขอโทษคนไทยทั้งประเทศหลังด่าคนไทย สุดท้ายโดนบริษัทไล่ออก ตกงานเรียบร้อย เตรียมเก็บข้าวเก็บของกลับบ้านทันที ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสดราม่าใหญ่เลยนะครับ กับสาวพม่าปากแจ๋วรายนี้ ที่ได้ออกมาด่าคนไทยว่าไม่มีสิทธิ์มาไล่คนพม่าในแผ่นดินไทย และไล่คนไทยให้หนีไปทำงานแทนชาวพม่า จนทำเอางานนี้ คนไทยเอาจริงแจ้งทางบริษัทของเจ้าตัวเรียบร้อยแล้ว และในเมื่อวานนี้เองก็ได้มีการออกมาประกาศแบบสดๆร้อนๆจากทางด้านบริษัทของนางตัวนี้แล้วนะครับ โดยก็คือบริษัทมาสเตอร์เวทกรุ๊ปนั่นเอง โดยได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กของบริษัทว่า เรียนท่านลูกค้าผู้มีอุปการะคุณ เรื่องการลงโทษทางวินัยกับพนักงาน ตามกฎข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน สืบเนื่องจากกรณีร้องเรียนถึงพนักงานของบริษัทมาสเตอร์เวสจำกัด มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และได้มีการเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์จากการสอบสวนและหลักฐานต่างๆ ที่ปรากฏ พบว่าพนักงานได้กระทำผิดจริง ในการนี้ขอเรียนให้ทราบว่าบริษัทให้พิจารณาลงโทษทางวินัยตามกฎข้อบังคับ เกี่ยวกับการทำงานขั้นสูงสุดแก่พนักงานผู้นั้น โดยให้สิ้นสุดสภาพการเป็นพนักงานนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทั้งนี้ทางบริษัทขออภัยต่อการกระทำที่เกิดขึ้น และขอให้คำมั่นว่าจะดูแลพฤติกรรมของพนักงานทุกคนเพื่อมิให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบและขออภัยอย่างสูงมาณที่นี้ และนี่เองก็คือการออกมาประกาศจากทางด้านบริษัทของนางพม่าคนนี้นะครับ หลังจากโดนกดดันจากคนไทยทั้งประเทศให้ไล่สาวพม่าปากดีคนนี้ออกไป ไม่งั้นบริษัทนี้โดนแบนและขาดความเชื่อมั่นจากคนไทยแน่นอน โดยอย่างไรก็ตามเราก็ต้องมาติดตามกันดูว่าหลังจากนี้ทางบริษัทจะมีการไล่ออกจริงอย่างที่ประกาศไหม หรือแค่ออกมาเอาหน้าเฉยๆ แล้วให้นางคนนี้อยู่ต่อก็คงต้องรอดูกันต่อไป แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อเราลองมาดูทางด้าน TikTok ของสาวพม่าปากแจ๋วคนนี้ หลังจากได้มีการประกาศโดนไล่ออกตกงานแล้วก็ปรากฏว่านางคนนี้ได้มีการโพสต์คลิปใหม่ทันทีกันเลย โดยเป็นคลิปมาร้องเพลงพม่าให้ฟัง ด้วยสีหน้าโศกเศร้าเหมือนคนไร้ความหวังพร้อมแคปชั่นพรรคประชาชน โดยยังไงก็ตามเราก็คงก็มาติดตามกันต่อไปนะครับว่านางคนนี้จะยอมออกมาขอโทษคนไทยไหม และเมื่อไหร่เจ้าตัวจะรีบหนีกลับประเทศมันสักที อย่างที่คนไทยหลายคนไม่รับคำขอโทษ และคงไม่มีนายจ้างคนไหน รับมันไปทำงานในประเทศไทย อีกต่อไปแน่นอนอย่างคอมเมนต์นี้ได้บอกว่า ไม่ยกโทษให้ต้องกลับไปประเทศพม่าเท่านั้น คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า เอาผิดนายจ้างด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่พักงานเฉยๆ ไล่กลับประเทศไปเลย เห็นคนไทยใจดีไม่สำนึกบุญคุณ ต่อไปถ้าคนต่างด้าวดูหมิ่นคนไทย คนไทยจะเลิกให้อภัยส่งกลับประเทศอย่างเดียว คนต่อมาบอกว่า บริษัทของสาวพม่ารายนี้ต้องมีแถลงการออกมาผ่านสื่อเรื่องแรงงานต่างด้าวรายนี้ เพราะเป็นลูกจ้างตามกฎหมายแรงงานได้กระทำความผิดโดยขัดต่อความสงบเรียบร้อยของสังคม ในกรณีเป็นความเสียหายต่อบริษัทในวงกว้าง เพราะเป็นการกระทำผ่านระบบคอมพิวเตอร์สู่ประชาชนทั่วไป เพราะขณะที่พูดสวมชุดพนักงานของบริษัทกระทำความผิดทำให้บริษัทได้รับความเสียหายไปด้วย ฝ่ายบุคคลก็ต้องดูระเบียบข้อบังคับของบริษัทด้วยว่าสาวพม่ารายนี้ทำผิดข้อใดอีก การให้ออกกรณีแบบนี้ไม่ต้องจ่ายเงินชดเชย เมื่อโดนให้ออกจากงานแล้ว จัดหางานและตม.ต้องไปตรวจสอบด้วยเพื่อผลักดันออกนอกประเทศต่อไป เพราะแรงงานต่างด้าวตาม MOU ต้องมีนายจ้างรับรอง เมื่อไม่มีนายจ้างแล้วก็ขาดคุณสมบัติ จะล่องลอยหางานเองไม่ได้ เจ้าหน้าที่ต้องส่งกลับไปที่ชายแดนไทยพม่าต่อไป คอมเมนต์ต่อมา คนนี้ไม่ขอยกโทษให้กลับประเทศพม่าไปเถอะ ถ้าเก่งก็ไปร่วมสู้รบที่พม่าค่ะ ตอนนี้พม่ากำลังต้องการพลร่วมอีกเยอะรีบกลับนะ อยากบอกว่าขนาดนายกไทย ประชาชนยังไล่ลงได้ประสาอะไรกับพม่า คอมเมนต์ต่อมา ดีใจด้วยที่ตกงานที่ไทย คงหาไปทำที่อื่นยากแล้ว แต่กลับพม่าดีสุด ไม่อยากฟังคำขอโทษ ไม่มีประโยชน์ มันจะเป็นต้นแบบให้คนอื่นทำตามอีก เจตนาทำผิด พอจับได้ก็มาขอโทษ ต้องทำตามกฎหมายและจริยธรรม คือส่งตัวกลับบ้าน แล้วอีกอย่างประกาศของบริษัทก็ยังเชื่อถือไม่ได้ ดูเหมือนทำเพื่อกลบกระแสหรือเปล่า หนังสือไม่มีลายเซ็นผู้มืออำนาจ แค่พิมพ์ชื่อบริษัท ดูมันปลอมๆ คนถัดมาเม้นว่า ไม่ให้อภัย ตอนพูดทำไมไม่มีคลิป พูดผิดก็ขอโทษ คนไทยไม่ใช่เด็กนะ ไม่ต้องมาอยู่ประเทศไทย เราคนไทยคนหนึ่งแล้วไม่ยอม ไม่ต้องถึงนายกหรอก คนไทยนี่แหละจะไล่ คนถัดมาเม้นว่า ไล่ออกจริงอะเปล่า ไม่ใช่พอเรื่องเงียบก็เอากลับมาทำงานใหม่ ถ้าไม่ไล่ออก ศักดิ์ศรีคนไทยหมดกัน คนถัดมาเม้นว่า จริงๆ ในใบประกาศต้องมีลายเซ็นฝ่าย HR หรือผู้จัดการด้วยแต่นี่ไม่เห็นมีลายเซ็นเลยครับ นอกจากขอแสดงความนับถือและชื่อบริษัทเท่านั้นเอง คนถัดมาเม้นว่า ทางที่ดีอย่าติดต่อไปทางบริษัทเลย ถ้าเราไม่ได้เป็นลูกค้าให้เขาได้ทำงานตามปกติ แต่เป็นบริษัทที่คนไทยต้องช่วยกันสนับสนุน เพราะอย่างน้อยเขาก็พยายามรักษาภาพลักษณ์ที่ดี โดยการเอาคนทัศนคติไม่ดีต่อประเทศไทยออกไป คนถัดมาเม้นว่า ทุกสถาบัน ทุกหน่วยงาน ทุกองค์กร ทุกบริษัทแม้กระทั่งสถานที่ประกอบกิจการทุกแห่งนั้นจะมีกฎระเบียบของตนเอง ในการบริการเพื่อดูแลและควบคุมบุคลากรกันทั้งนั้น เพื่อให้กิจการตนเองสามารถดำเนินไปได้ราบรื่น และเป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ อีกทั้งเพื่อเป็นการดูแลบุคลากรของตนเองให้อยู่ในกรอบในกฎระเบียบ เพื่อรักษามาตรฐานและชื่อเสียงของตนเองไม่ให้เสียหาย เพราะชื่อเสียงที่เกิดขึ้นมาได้นั้นกว่าลูกค้าผู้มีอุปการะคุณจะยอมรับและจะเชื่อถือนั้น มันต้องใช้เวลายาวนาน คงไม่มีเจ้าของกิจการคนไหนที่จะยอมให้กิจการของตนเองต้องเสียหายเพราะเพียงลูกจ้างแย่ๆเพียงไม่กี่คนนะ คนถัดมาเม้นว่า ผมให้อภัยเสมอถ้าเขาสำนึกอย่างจริงใจ คนไทยไม่ใช่คนใจดำ แต่ถ้าไม่สำนึก มันก็เป็นกรรมของเขาแล้วละ ที่นี่ประเทศไทยนะ คนแล้วคนเล่า ไม่มีหมด คนนี้ก็คงไม่ใช่คนสุดท้ายที่แซะคนไทย ประเทศไทยให้ที่ทำมาหากิน ยังคิดไม่ดีกับคนไทยอีก พวกไม่รู้จักสำนึก ส่งกลับอย่างเดียว ไม่มีข้อแม้ ไม่รับคำขอโทษ ไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง จัดการให้หมด พวกกร่าง ลักลอบเยอะแยะ คนช่วยมันเกือบตาย ดีไม่รู้ว่าดี ไม่มีจิตสำนึก คนถัดมาเม้นว่า ขอโทษก็ไม่ให้อภัย แล้วไล่ออกจริง หรือแค่ไล่ออกทิปแบบนี้ ต่อมา และเจ้าหน้าต้องจับสาวพม่าให้ได้ก่อน คนถัดมาเม้นว่า ขอให้ออกจริงนะครับ อย่าออกข่าวลวงเพื่อลดกระแส ช่วยเหลือกันนะครับ โลกโซเชียลมันไวมาก จ้างลูกจ้างต่างด้าวไม่ผิดครับ แต่ให้มาเหยียบหัวคนไทยทั้งๆ ที่หากินในประเทศไทย อันนี้รับไม่ได้ เลิกจ้าง สถานะวีซ่าทำงานถือเป็นอันสิ้นสุดลงทันที ก็ต้องกลับประเทศไปเปลี่ยน MOU นายจ้างไม่ได้ เพราะผิดร้ายแรงไล่ออก รับกรรมต่อไป อย่างไรแล้วฝากบริษัทกวดขันพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงที่จะทำผิดในประเด็นที่เปราะบางแบบนี้ด้วยนะครับ คนถัดมาเม้นว่า พูดคำเดียว ไม่ให้อภัย นี้คือประเทศไทย ประชาธิปไตย ประชาชน ประเทศไทยเป็นใหญ่ที่สุด ออกมาด่าคนไทยจนสะใจ แล้วแก้ตัวทีหลังหรือหายเงียบแบบนี้ คนไทยไม่ยอม เจ้าของโรงงานต้องออกมาชี้แจงด้วยตัวเอง โดยสื่อด้วย อย่าลืมว่ากรณีนี้ทำร้ายจิตใจคนไทยเป็นอย่างมาก จงออกมาชี้แจงให้ชัดเจนครับ ตอนนี้เพจของบริษัทปิดคอมเมนต์ทุกช่องทาง อยากให้คนไทยทุกคนเข้าไปคอมเมนต์ในแชทข้อความบริษัท จี้ให้บริษัทแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดทางกฎหมายกับแรงงานต่างด้าวชาวพม่าคนนี้ด้วย คอมเมนต์ต่อมา ต้องสืบหาที่อยู่ของนางพม่าคนนี้ และอาจขอความร่วมมือกับพนักงานคนไทยของบริษัทนี้ไล่หรือไม่ ไม่ต้องไปสนใจ ที่แน่ๆ คือมันยังในไทยนี่แหละ ตามล่าตัวมันแล้วสั่งสอนมันให้เต็มที่ และนี่ก็คือข่าวคราวอัปเดตของสาวพม่าปากแจ๋วตัวนี้ที่ได้รับกรรมไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ก็ต้องติดตามกันต่อว่า บริษัทได้ประกาศไปนั้นจริงหรือแค่กลบกระแสดราม่า ก็คงต้องติดตามกันต่อ และสาวคนนี้จะยอมขอโทษคนไทยไหม ยังไงก็ไร้ประโยชน์ เพราะคนไทยไม่ให้อภัยแน่ เก็บของกลับบ้านสถานเดียว ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดลี่ดราม่า